สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่อง วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องพญาอเนกอังกรูจันทนาคราช พญาอเนกอังกรูจันทนาคราช ปู่ท่านเป็นนาคขอมอีกองค์ที่สนิทชิดเชื้อกับปู่ฉัตร หรือพญาฉัตรบำเพ็ญสุทัศน์นาคราชมากที่สุด กว่าพี่น้องนาคขอมองค์อื่นๆ ทั้งหลายๆปัจจัยอาทิเช่นการร่วมพิธีกรรมและการควบคุมการก่อสร้างต่างๆกับปู่ฉัตรเป็นต้น และทั้งนี้พญาอเนกอังกรูจันทนาคราช จะมีแค่จำนวนเศียรหนึ่งเศียรแต่มีอิทธิฤทธิ์ประจำองค์ท่านนั้นไม่เคยยอมใครมีอาคมเก่งกล้าชอบความเงียบรักสันโดษและหายตัวได้ มีหน้าที่หลักคือจะคอยเขียนอักขระเลขยันต์ให้กับเหล่าทหารเวลาออกรบและทำตามคำสั่งโดยตรงจากพระนางโสมาศรีวิกาเทว นาคเทวีแต่เพียงผู้เดียวและบางเวลาหายตัวเพื่อทำตามคำสั่งที่พระนางมอบหมายพร้อมอีกทั้งยังคอยช่วยเหลือควบคุมกลุ่มนาคทหารในการสร้างปราสาทตราพรหม พระฐานันดรศักดิ์เป็นพญานาคราชแห่งขุนเขาและสายน้ำแห่งดินแดนกาญจนบุรีสถานที่ประทับหลักท่านจะอยู่ปราสาทเมืองสิงห์ถ้ำน้ำตกเอราวัณและเขื่อนต่างๆในกาญจนบุรีส่วนบัลลังก์ประทับองค์อยู่วิมานใต้น้ำที่สร้างโดยอาคมและไม่สามารถบอกได้ว่าใต้น้ำแห่งใดภาคฉลองพระองค์มีสองลักษณะกาย หนึ่ง ภาคพญานาคเป็นพญานาคราชหนึ่งเศียรวรกายและเกศสีน้ำเงินเข้มอมดำพระนาภีเป็นสีดำเศียรเป็นสีแดงในตาสีน้ำเงินเข้ม สอง ภาคมนุษย์แต่งองค์ชุดสีขาวคล้ายฤาษีมีเครายาวมากหรือบางครั้งท่านก็มาแบบหน้าเกลี้ยงเกลาขึ้นอยู่ที่ปู่ท่านเองว่าจะมาในรูปแบบใดท่านชอบปรากฏให้กับลูกหลานที่เกี่ยวข้องผ่านในความฝันเสมอ และในวันเพ็ญนั่นเองภายในเขื่อนท่านจะลอยขึ้นเหนือผิวน้ำ ผู้ที่มีวาสนากับท่านเท่านั้นถึงจะได้พบท่านเนื่องจากสาเหตุที่ว่าท่านเป็นพญานาคราชรักสันโดษมาก และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาดฝากคุณผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ